ล่าสุดครับคุณผู้ฟังตอกหน้าเขมร ทหารไทยถ่ายคลิปบนภูมะเขือ หลอนเขมรซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อสมรังสีออกมาแฉต้นตอสงคราม เพราะทักษิณกับฮุนเซนทะเลาะกันเรื่องธุรกิจหมื่นล้าน ต่อกันทีการปิดเกมดำเนินคดีกำนันลีกับเจ๊ทองรัตน์บ้านหนองจานสองตัวการใหญ่ที่ถูกกัมพูชาหัวใจไทยแจ้งจับแล้ว ขอเริ่มกันที่ภูมะเขือก่อนเลยครับ ต้องบอกเลยว่านี่คือชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจของกองทัพไทยเราอย่างแท้จริง หลังจากที่ก่อนหน้านี้กองกำลังของเขมรได้ล้ำเส้นเข้ามาสร้างฐานที่มั่นบนภูมะเขือ ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลง MOU ปี 2543 อย่างชัดเจน แล้วไม่ได้แค่เข้ามาอยู่นะ สร้างทั้งกระเช้าขนส่งเสบียง บันไดเหล็ก ติดตั้งเสาเรดาร์ด้วย กะจะยึดเป็นฐานถาวรกันเลยทีเดียว
แต่กองทัพภาคที่ 2 ของไทยเรานี่ก็ไม่ปล่อยให้เขมรสมหวังนะคะ จัดให้ชุดใหญ่เลย
ถูกต้องเลยครับกองทัพภาคที่ 2 ได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้ครั้งใหญ่ เข้าตีอย่างดุเดือด จนสามารถผลักดันและเข้าควบคุมพื้นที่ภูมะเขือไว้ได้ทั้งหมด 100% และก็ทำลายฐานที่เขมรสร้างไว้จนเรียบ เท่านั้นไม่พอนะ ทหารไทยเราเนี่ยถ่ายคลิปบนภูมะเขือเลย ฝั่งเขมรจะให้เลิกหลอกตัวเองสักที เพราะเขมรน่ะชอบอ้างเหลือเกินว่านั่นคือร่องรอยอารยธรรมของเขา แต่ความเป็นจริงสิ่งที่ทหารไทยเรารื้อทำลายไป มันคือฐานที่มั่นทางทหารที่พวกเขาสร้างขึ้นมาอย่างผิดกฎหมายทั้งนั้นเลย
จริงค่ะ
และที่เด็ดไปกว่านั้น หลังจากยึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ ทหารไทยของเราก็ได้นำธงไตรรงค์ขึ้นไปปักบนยอดสูงสุดของภูมะเขือ พร้อมกับเปิดเพลงชาติไทยดังกึกก้องไปทั่วบริเวณนั้นเลย เป็นภาพที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศจริง ๆ ก็เป็นการตอกย้ำให้ชาวเขมรได้เห็น แชร์กันเข้าไปให้ชาวเขมรได้เห็นว่าฮุนเซนทำพลาดแค่ไหน ภูมะเขือเป็นของใครกันแน่ แชร์กันเข้าไปเรื่อยๆ ให้เขมรลุกฮือ ให้มันทะเลาะกันเองภายในประเทศ ดูซิว่าฮุนเซนจะต้านทานได้สักกี่น้ำ
ตอนนี้ไทยเราก็วางกำลังแน่นหนาค่ะ คือใครบุกรุกมานี่เจอดีแน่
แน่นอนครับตอนนี้ทหารไทยแน่นหนามาก แล้วก็มีการวางแนวรั้วลวดหนามหีบเพลง ป้องกันการบุกรุกอย่างเต็มที่ เรียกว่ายึดแล้วยึดเลย ไม่มีปล่อยคืนแน่นอน แต่ไทยเราก็ยังไม่ประมาทนะ เพราะมีรายงานข่าวกรองจากกองทัพภาคที่ 2 แจ้งเตือนมาว่า ฝ่ายเขมรอาจจะกำลังเตรียมการใช้กำลังทหารและอาวุธวิถีโค้งจำนวนมาก เพื่อหวังจะยิงถล่มทวงคืนพื้นที่ แต่แม่ทัพภาคที่ 2 ของเราพลโทบุญสินพาดกลาง ก็ยืนยันว่าเราพร้อมตั้งรับเต็มที่ ถ้าบุกเข้ามาอีกก็จะถูกไล่ตกภูไปอีกรอบแน่นอน
ท่านแม่ทัพชัดเจนมากเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของสมรังสีที่ออกมาแฉ เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเกี่ยวกับธุรกิจหลายพันล้านบาทเลยใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ ในวันที่ 5 กันยายน 2568 สมรังสีผู้นำฝ่ายค้านของเขมรที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ เขาโพสต์ข้อความลง Facebook ว่า ตามข้อมูลจากสื่อเอเชียเซนติเนลบอกว่ามีฝรั่งคนหนึ่งชื่อเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์ เป็นชาวแอฟริกาใต้แต่ได้สัญชาติเขมร ประวัติเคยมีคดีโกงหุ้นลมที่นิวซีแลนด์มาก่อน เบนจามินคนนี้น่ะเป็นหุ้นส่วนลับๆของยิมเลียก ซึ่งเป็นคนในตระกูลของยิมชัยลี ที่เป็นดองกับฮุนเซน
ค่ะ
แล้วเมื่อเดือนกันยายนปี 2567 เบนจามินเนี่ยทำตัวเป็นตัวแทนของทักษิณพยายามจะเข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของไทยที่ชื่อบางจากจำนวน 24%มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ โดยตั้งใจว่าจะโอนหุ้นก้อนนี้ไปให้ฮุนแต่ดันมีนักการเมืองไทยรู้ทันซะก่อน เลยขวางไม่ให้ขายหุ้นก้อนนี้ให้ฮุนเซน ฮุนเซนก็เลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะอยากได้บริษัทบางจากมาก เพราะว่าบางจากกำลังจะได้สัมปทานขุดเจาะน้ำมันใกล้ๆเกาะกูด แต่สุดท้ายฮุนเซนก็โดนหลอกเสียเงินไป100 ล้านดอลลาร์หรือหลายพันล้านบาท แต่กลับไม่ได้หุ้นบางจากมาครอง
หมายความว่านี่เป็นต้นเหตุความขัดแย้งระหว่างฮุนเซนกับทักษิณนะสินะคะ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ และเรื่องนี้ก็เป็นรากของปัญหาทั้งหมดที่ทำให้ฮุนเซนแค้นจัด จนกล้าปล่อยคลิปเสียงที่คุยโทรศัพท์กับอุ๊งอิ๊งออกมา ความขัดแย้งนี้เนี่ยมันลากเอาชีวิตทหารและประชาชนตาดำๆเข้าไปสู่สงครามที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
อือหือทุกตัวละครที่สมรังสีเขาพูดถึงนี่มีตัวตนจริง ๆ ใช่ไหมคะ
มีจริงทุกตัวเลยครับ เรื่องนี้มันมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าเป็นเรื่องจริง เริ่มจากเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์ สื่อต่างประเทศอย่างเวลฮันติงเขาเจาะลึกเลยว่าหมอนี่เป็นอาชญากรที่ทางการตะวันตกต้องการตัว มีประวัติโชกโชนเรื่องแก๊งต้มตุ๋นหุ้นเขาเรียก Boiler Room ที่เคยอาละวาดอยู่ในกรุงเทพเมื่อปี 2001 หลอกเงินคนไปเป็นร้อยล้านดอลลาร์ และที่สำคัญคือหมอนี่แหละที่เป็นคนเจรจาจัดหาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำใหม่ ราคา 60 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท ให้กับทักษิณเมื่อเดือนเมษายน 2568
โอ้โห
คนต่อมายิมเลียกนี่คือตัวเชื่อมสำคัญเลย เขาเป็นหุ้นส่วนลับของเบนจามิน และที่พีคกว่านั้นคือยิมเลียกมีพี่สาวที่แต่งงานกับลูกชายคนหนึ่งของฮุนเซน เท่ากับว่าเขาเป็นคนในครอบครัวของตระกูลฮุนเลย การที่หุ้นส่วนของคนในตระกูลฮุนมาเป็นนายหน้าให้ทักษิณมันก็เลยทำให้ข้อกล่าวหาที่ว่าดีลนี้ทำเพื่อส่งต่อให้ฮุนเซน มันดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีอะส่วนทักษิณกับฮุนเซนนี่เขาเคยเป็นเพื่อนซี้กันมาก่อน แต่ช่วงหลังมานี้ความสัมพันธ์มันพังคลืนลงมาอย่างเห็นได้ชัด ที่ฮุนเซนจงใจปล่อยคลิปเสียงกับอุ๊งอิ๊ง มันหักหน้าทักษิณอย่างแรง กลายเป็นโพสต์ด่ากันไปกันมา
ค่ะ
แล้วจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าเชื่อถือสุดๆ คือเหตุผลที่ฮุนเซนอยากได้บางจาก ก็เพราะเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยแถวแถวเกาะกูด ซึ่งคาดกันว่ามีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมหาศาล ที่ไทยกับเขมรแย่งกันมานานแล้ว การที่ฮุนเซนจะได้ควบคุมบริษัทพลังงานของไทย ที่มีสิทธิ์เข้าไปสำรวจในพื้นที่นั้น มันก็จะชิงความได้เปรียบทั้งทางเศรษฐกิจ และทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยครับ และที่เด็ดกว่านั้นคือทำไมดีลนี้ถึงล่ม
ที่สมรังสีบอกว่า เพราะนักการเมืองไทยรู้ทันแล้วขวางไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็ขวางได้จริง ๆ เพราะถ้าไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบางจากณเดือนมีนา 2568 จะเห็นเลยว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งคือกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งถืออยู่
5.84% อันดับ 2 คือสำนักงานประกันสังคม ถืออยู่ 15.11% และยังมีกระทรวงการคลังอีก 4.76% รวมๆแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไทยถือหุ้นอยู่เกือบ 40% การจะซื้อขายหุ้นก้อนใหญ่ที่มีผลต่อความมั่นคงของชาติแบบนี้ ถ้าหน่วยงานรัฐไม่ยอมขายก็ไม่มีทางทำได้สำเร็จ ซึ่งสมรังสีก็บอกชัดเจนว่ากองทุนประกันสังคมของไทยไม่ยอมขาย ข้อมูลมาตรงกันเป๊ะเลยอะ
แหมรัฐบาลเขมรนี่ถึงกับรีบออกมาปฏิเสธทันทีเลยนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องโกหกแต่งเรื่องขึ้นมา
ใช่เลยครับ แต่หลักฐานแวดล้อมมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย แล้วสื่อที่ชื่อ Asia Sentinel ที่สมรังสีอ้างถึงเนี่ยเป็นบล็อกข่าวออนไลน์ ตอนนี้อยู่บนแพลตฟอร์มที่ชื่อ Substack ความน่าเชื่อถือก็มาจากบรรณาธิการชื่อจอห์นเบอร์เทลเซนที่เป็นนักข่าวรุ่นเก่าที่เคยทำงานให้สื่อใหญ่อย่าง Newsweek และ Asian Wall Street Journal มาก่อน ส่วนบรรณาธิการที่ปรึกษาคือฟิลิปโบริงอดีตบรรณาธิการของ Far East Asian Economic Review ซึ่งเคยเป็นนิตยสารข่าวอันดับหนึ่งของเอเชียเลย พวกเขาประกาศตัวชัดเจนว่าเป็นสื่ออิสระ ไม่ขึ้นกับรัฐบาลหรือกลุ่มทุนใหญ่ไหนๆ นอกจากนี้ข้อมูลเจาะลึกเรื่องเบนจามินมาเอเบอร์เกอร์ยังมาจาก Whale Hunting ซึ่งเป็นสื่อเชิงสืบสวน ที่เน้นเปิดโผงเรื่องราวการเงินสกปรกและเครือข่ายอำนาจมืดข้ามชาติโดยเฉพาะ คือพวกเขาเนี่ยเป็นนักข่าวอิสระที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญมากๆ
จากเรื่องธุรกิจกลายมาเป็นสงครามได้ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วในโพสต์ของสมรังสี เขายังพูดถึงเรื่องที่เขมรเสียดินแดนด้วยนี่คะ
สมรังสีก็ใช้โอกาสนี้โจมตีรัฐบาลฮุนมาเนตต่อเลยครับ ว่าจนถึงตอนนี้รัฐบาลฮุนมาเนตก็ยังพยายามปิดบังความจริง ไม่กล้าบอกชาวเขมรว่าได้สูญเสียภูมะเขือ ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ดช่องอานม้า หมู่บ้านโชคชัย และหมู่บ้านเปรจำให้กับไทยไปหมดแล้ว แต่กลับเปล่าประกาศว่าเขมรชนะตลอด เขายังบอกอีกนะว่าความขัดแย้งนี้มันต้องถูกแก้ไขตามข้อตกลงสันติภาพปารีสและต้องยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ ถ้ารัฐบาลฮุนมาเนตไม่กล้าทำสมรังสีเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลผลัดถิ่นขึ้นมาทำแทนเอง
โอ้โห ทำให้ตระกูลฮุนเจ็บแสบเลยนะคะ แล้วเรื่องที่บ้านหนองจานที่กำนันลีเข้ามาเกี่ยวข้อง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเนี่ยมันคือสงครามอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับเขาเรียกว่าสงครามไฮบริดไม่ใช้ทหารมายิงกันตรงๆแต่ใช้พลเรือนมาเป็นเครื่องมือแทนเรื่องนี้ถูกเปิดโผงโดยคุณดาราเรียนเขาถูกเรียกว่าเป็นสาวกกัมพูชาหัวใจไทย เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 คุณดาราเนี่ยได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรโคกสูงเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับ2ตัวการใหญ่คนแรกคือนายโตนสลินหรือที่รู้จักกันในชื่อกำนันลีและอีกคนคือนางทองรัตน์คันหาหรือเจ๊ทองรัตน์ กำนันลีนี่เป็นถึงอดีตทหารเขมรและเป็นผู้มีอิทธิพลตัวพ่อในพื้นที่บ้านหนองจานมากว่า 40 ปีคุมธุรกิจข้ามแดนมีบ้านใหญ่โกดังสินค้าเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแถวนั้นเลยก็ว่าได้
เอาแล้วเขาโดนแจ้งข้อหาอะไรบ้างคะ
โดนข้อหาหนักด้วยนะครับ คุณดาราแจ้งความว่ากำนันลีเป็นหัวหน้าในการปลุกระดมม็อบชาวเขมรกว่า 300 คน มีทั้งผู้หญิง เด็ก หรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ให้มาทำตัวเป็นโล่มนุษย์ เพื่อกดดันและยั่วยุทหารไทยที่อยู่ตรงชายแดน เพื่อต้องการจะฮุบที่ดินของคนไทยบริเวณหลักเขตแดนที่ 46 เนื้อที่ประมาณ 200ถึง600 ไร่ ให้กลายเป็นของเขมร ส่วนเจ๊ทองรัตน์ก็โดนข้อหายักยอกทรัพย์และบุกรุกที่ดินชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วนี่มันเป็นม็อบจัดตั้งที่มีการจ่ายเงินกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย ในคำให้การของคุณดาราระบุชัดเจนว่า ชาวบ้านที่มาประท้วงได้เงินค่าจ้างคนละ 30 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,000 บาท ส่วนวัดที่ส่งพระกับลูกศิษย์มาร่วมม็อบ จะได้เงินสนับสนุนวัดละ 20,000 บาท กลุ่มคนพวกนี้บางคนถือไม้ไผ่ เดินเข้ามาประชันหน้ากับทหารไทย พยายามรื้อลวดหนาม ตะโกนด่าทอ ผลักอกทหารจนล้ม แต่ทหารไทยของเราสุดยอดมาก ยืนนิ่ง ๆ ไม่มีอาวุธ มีคลิปที่ทหารเราตะโกนกลับไปว่า ออกไป ที่นี่ประเทศไทย ทหารไทยเราใช้ความอดทนอดกลั้นขั้นสุดยอด ยืนป้องกันแผ่นดินไทยเอาไว้
แล้วคุณดาราที่เป็นคนออกมาแฉเรื่องทั้งหมดนี้เธอไม่กลัวอันตรายเหรอคะ
แน่นอนว่าเธอต้องใช้ความกล้าหาญมากครับ การออกมาชนกับผู้มีอิทธิพลระดับนี้มันเสี่ยงอันตรายถึงชีวิต เธอคือพยานปากสำคัญของคดีนี้เลย เธอร้องขอความคุ้มครองต่อเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่เราก็ให้ความคุ้มครองเธอครับ เพราะการที่เธอออกมาเปิดโปงเรื่องทั้งหมดออกหน้าแบบนี้มันอันตรายมาก ส่วนหลักฐานที่คุณดารานำไปให้ตำรวจ ก็มีภาพถ่ายที่ยืนยันว่ากำนันลีอยู่ในที่เกิดเหตุ และเป็นแกนนำม็อบจริง
เธอใจกล้ามากจริง ๆ ค่ะ
ๆ ใช่เลยครับ มาปิดท้ายกันด้วยเป็นเรื่องราวดีๆ ของบริษัทกัลฟ์ที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวทหารไทย เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 ที่กองบัญชาการกองทัพไทย บริษัทกัลฟ์ได้จัดพิธีมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา งานนี้คุณสิตมนรัตนาวดี ผู้ช่วยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกัลฟ์เป็นตัวแทนมามอบด้วยตัวเองเลย โดยมีท่านแม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินพลาดกลาง พร้อมด้วยครอบครัวของทหารกล้าทั้ง 17 ครอบครัวเป็นผู้รับมอบ
กัลฟ์เขาจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ ค่ะ ตั้งกองทุนมาโดยเฉพาะเลย
จริงครับ ทางกัลฟ์ตั้งกองทุน 100 ล้านบาทขึ้นมา เพื่อดูแลทหารที่บาดเจ็บ และเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะเลย และมอบเงินให้ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิต 17 นาย ครอบครัวละ 1 ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 17 ล้านบาทถ้วน นอกจากเงินช่วยเหลือโดยตรงแล้วกัลฟ์ยังมีโครงการอื่นๆอีกเพียบ มีถุงยังชีพ Gulf Care ให้ทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบกว่า 2,000 ชุด
ค่ะ
และที่ล้ำไปกว่านั้นคือเขายังให้บริษัทในเครืออย่างไทยคมและ AIS นำเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร และดาวเทียมเข้ามาช่วยสนับสนุนภารกิจของฝ่ายความมั่นคงด้วย ตอนนี้ภาคเอกชนยักษ์ใหญ่ของไทยได้ลุกขึ้นมาทำเพื่อชาติอย่างเต็มที่ เพื่อให้ทหารแนวหน้าและครอบครัว ไม่ต้องเผชิญการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว แต่มีคนไทยคอยหนุนหลังเสมอ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิ้นท์สวัสดีครับ